สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับวันนี้เอิร์ธ789นะครับเอิร์ธจะมานำเสนอรถสวยๆ1คันนะครับ สำหรับใครที่กำลังหา BMW 320D นะครับนี่เลยครับวันนี้เอิร์ธมีเข้ามาใหม่1คันนะครับเป็น BM 320D M Performance จากโรงงานนะครับเอิร์ธบอกราคาก่อนเลยดีกว่าตรงนี้นะครับคันนี้เปิดราคาอยู่ที่ 1,249,000 บาทนะครับที่สำคัญคันนี้จัดได้เต็มนะครับเดี๋ยวเอิร์ธจะมาแนะนำเจ้าคันนี้เลยนะครับว่ามีออปชั่นอะไรกันบ้างนะครับความแตกต่างจากทั่วไปคือจะมี2ชิ้นนะครับซึ่งชิ้นแรกจะเป็นชิ้นกระจังหน้าที่เป็น M Performance และมี เขาเรียกว่า ลิ้นหน้าของ M Performance ให้อีก1ชิ้นนะครับซึ่งมาจากโรงงานเลยนะครับและทีเด็ดคืออยู่ที่นี่เลยครับไฟตัดหมอกครับซึ่งไฟตัดหมอกของเจ้า BM ตัวนี้นะครับเป็นไฟ LED นะครับมีแยกบนล่างนะครับ ไฟหน้าเป็นไฟหน้า LED ตัวใหม่ของ BMW แล้วนะครับส่วนล้อคันนี้นะครับ คันนี้เป็นล้ออัลลอย M Performance ขนาด 18 นิ้วนะครับชุดแต่งด้านข้างนี่เลยครับ M Performance เขียนไว้เลยนะครับนี่เป็นของแท้จากโรงงานนะครับจะเป็นอย่างนี้นะครับนี่ครับ ด้านหลังของเจ้า BM M Performance นะครับจะมี Diffuser มาให้นะครับท่อออกด้านซ้ายนะครับขึ้นชื่อว่า BMW M Performance นะครับด้านในจะต้องเป็นสีแดงครับและมาดูกันเลยดีกว่าครับคันนี้ เป็นข้างใน แดงนะครับเดินด้ายดำนะครับจากโรงงานเลยนะครับซึ่งเอกลักษณ์ของ เจ้าเบาะตัว M Performance เนี่ยหนึ่งเลยคือกลิ่นครับเข้ามาเราจะรู้เลยว่าเนี่ยเป็นกลิ่นของ BM นี่แล้วเอิร์ธให้ดูครับนี่พวงมาลัยครับเป็นพวงมาลัย3ก้านมัลติฟังก์ชันนะครับเดี๋ยวจะสตาร์ทเครื่องนะครับ นี่เลย นี่หน้าจอครับเป็นหน้าจอ iDrive ขนาด 6.5 นิ้วนะครับโหมดการขับขี่นะครับคันนี้ให้มา4โหมดนะครับเริ่มด้วยที่ Eco Pro นะครับแล้วก็ Comfort นะครับ แล้วก็มี Sport และยังมี Sport Plus ให้มาอีกด้วยนะครับถือว่าครบถ้วนจริงๆนะครับแอร์ปรับ2ฝั่งนะครับสามารถปรับอุณหภูมิได้ทั้งฝั่งซ้ายและฝั่งขวาแยกกันนะครับ นี่นะครับ เราปรับ ได้ทั้งสองฝั่งนะครับ ครับสำหรับห้องผู้โดยสารด้านหลังนะครับเรามาดูกันเลยครับโอ้โห เอิร์ธขึ้นมาแล้วความรู้สึกว่านั่งก็ไม่ได้อึดอัดเลยนะครับ ค่อนข้างสบายเชียว แล้วก็นี่เลยครับเบาะยังถือว่าใหม่กริบมากๆนะครับ เป็นเบาะแดงจากโรงงานไม่มีการซ่อมอะไรเลยนะครับ และนี่มีแอร์อยู่ตรงคอนโซลกลางนะครับ2ช่องสำหรับผู้โดยสารทั้ง2คนที่นั่งด้านหลังนะครับ ครับเดี๋ยวเรามาดูห้องเครื่องกันดีกว่าครับว่าเครื่องคันนี้เป็นยังไงนะครับคันนี้เครื่อง 2,000 cc twin turbo นะครับ นี่ 190 แรงม้านะครับ อัตราสิ้นเปลืองทางสเปคของเจ้าคันนี้เคลมอยู่ที่ 27 กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ ก็ถือว่าประหยัดมากๆเลยนะครับ และที่สำคัญคือมันเป็นเครื่องดีเซล ดีเซลก็ถูก แล้วนะครับ แล้วยังวิ่งได้ 27 กิโลเมตรต่อลิตรอีก ถือว่าโคตรประหยัดจริงๆนะครับ ใครหาใช้งานนี่เอิร์ธแนะนำเลยครับ คันนี้คุ้มแน่นอนครับ ใครที่สนใจอยากจะเข้ามาชมตัวนี้ ก็เข้ามาได้ที่ AM789 นะครับ ไม่สบายใจอยากหาช่างมาดูด้วยทางเรายินดีนะครับสำหรับการรับประกันนะครับ เรารับประกันให้ในสัญญาซื้อขายอยู่แล้วครับ ว่ารถไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำแน่นอนนะครับ ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับ สวัสดีครับ